สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านกระจันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาติดตามอัปเดตแปลงนาของคุณป้าอุสานะครับที่ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับลงไปตอนนี้ข้าวอายุได้13วันนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้าวกันเลยนะครับว่า เขียวงามอุดมสมบูรณ์ได้ขนาดไหนนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ เช็คก่อนว่าข้างใน
วันนี้แดดแรงมากๆเลยค่ะ อายุข้าวกี่วันแล้วนะคะลุงตี๋
วันนี้ได้13วันครับ
วันนี้13วันละ
ครับ13วันแล้วหลังจากที่หว่าน ข้าวลงไปนะครับแล้วก็หมักตัวจุลินทรีย์ของเราลงไปนะครับตัวเทอร์โบนะครับนี่ตัวนี้เลย
นี่นะคะทุกคน
นี่นะครับ หลังหว่านข้าวนะครับนี่ดูข้าวเราขึ้นเขียวงามนะครับ ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะครับนี่ยังไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยนะครับนี่
นี่ค่ะ
ฉีกยาคุมกันไปเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า ข้าวดีดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้
นี่ค่ะ ข้าว13วันนะคะ ยังไม่ได้รับ สารอาหารจากปุ๋ยเลยเนาะ
ใช่ครับผมนี่คือได้จากจุลินทรีย์ที่เราย่อยขึ้นมาจากดินนะครับ
ใช่ค่ะ
ย่อย ขึ้นมาเป็นอาหาร ข้าวเราที่หว่านลงไปรากข้าวเราก็จะหาอาหารจากธรรมชาติได้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเติมอาหาร เป็นปุ๋ยลงไปคือก็จะมีอาหารทางดินทางธรรมชาตินะครับข้าวเราก็เขียวงามตลอดเลยนะครับนี่ดูครับ
ค่ะ
เนี่ยครับแตกใบอุดมสมบูรณ์นะครับไม่มีแมลงเลย
นี่ดูฝั่งนี้บ้าง
ดินสะอาดเลยนะครับ
เขียวงามสม่ำเสมอทั่วทั้งทุ่งเลยค่ะทุกคน ผลงานของเทอร์โบนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับคือการย่อยจุลินทรีย์นะครับย่อยสารอาหารที่ตกค้างในดินนะครับขึ้นมาให้พืชเราได้กินได้ใช้ ความอุดมสมบูรณ์ก็จะกลับมานะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราก็กลับมาทำให้ข้าวเราเขียวแข็งแรงใบตั้งนะครับไม่ล่อแมลงนะครับ เนี่ยดูครับการขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปเป็นระยะระยะไปครับว่าเราจะคุมได้ระดับไหนนะครับ
เราจะแก้ปัญหาข้าวดีดได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
เพราะว่านาแปลงนี้คือข้าวดีดเยอะมาก
ใช่ นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันตอนนี้เรายังไม่เห็น
แต่ว่าที่เราเห็นนี่คือข้าวขึ้นเขียวงามทั้งทุ่งเลยค่ะทุกคน
ใช่
ขึ้นสม่ำเสมอกันเลยค่ะ
เขียวงามนะครับ
สมบูรณ์นี่ค่ะต้นแข็
ไม่มีแดง
งใบตั้งเลย
ขึ้นไม่มีร่องครับขึ้นทุกแอ่งน้ำไม่มีแอ่งน้ำเลยครับขึ้นตลอดเลย
นี่ค่ะ ดูแข็งแรงมากๆ
อันนี้แปลงนี้หมักน้อยนะครับหมักแค่7วันเอง หมัก7วันแล้วหว่านเลยป้าแกกลัวน้ำมา
ยังได้ผ ลดีขนาดนี้นะคะ
ใช่เนี่ยยังขึ้นสวยเลยครับข้าว ทีแรกเราเน้นให้หมัก10วันป้าแกบอกรอไม่ได้แล้วเดี๋ยวน้ำท่วมเลย7วันพอ
นี่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับข้าวก็อุดมสมบูรณ์ครับ แปลงนี้
สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ปัญหาดินเสื่อมสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างเป็นสนิม นี่ค่ะตัวนี้เอาอยู่นะคะเทอร์โบค่ะ
ครับแล้วก็ปัญหาแก๊สไข่เน่านะครับ ที่ข้าวมาขึ้นต้นเหลืองยืนต้นตายนะครับ ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ ด้วยจุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นของเรานี่ครับ จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้หมดเลยนะครับ ข้าวไม่มีเหลืองเลยนะครับ เขียวสม่ำเสมอเลย
นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะลุงตี
ครับผม
นี่ค่ะ ผลงานของเทอร์โบนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ